เป็นไง top form อีกแล้วสำหรับลุงหนวด go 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 ชาวอิ่มแป้ก็อิ่มแป้สมชื่อครับในบ้านเขียวของลุงหนวด ใครอยากรู้ว่าบวกกันทีละกี่ไม้เนี่ย เมื่อคืนใครที่เป็นชาวอิ่มแป้อยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่าอิ่มหนำสำราญตามเคย เพราะนั้นใครอยากเข้าที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ จัดกันไปได้นะครับ และ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมครับ พี่น้อง เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับบอลยูโรปาลีกครับสเปอร์เจอการาบักนะครับในเวลาตีสองครับ ผลงานของสเปอร์โดยรวมนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะสามแพ้สองครับส่วนทางด้านการาบักนะครับชนะสามแพ้สองเช่นเดียวกันแต่การาบักนี่ชนะมาสามเกมติดแล้วส่วนทางด้านสเปอร์ชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับโดยวันนี้ครับทางด้านสเปอร์ครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวรุกที่เขาน่าจะใช้ในวันนี้ครับติโมแวนเนอร์โซลังเก้แบนแนนจอห์นสันครับส่วนทางด้านการาบักครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นจูนินโยครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับงานนี้ต้องบอกเลยยูโรปาลีกทั้งสองทีมครับฟอร์มยังพอๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปอร์หรือการาบักนะครับโดยสเปอร์ครับผลงานของเขาอย่างที่บอกไปครับยังอยู่ในระดับกลางๆที่พอรับได้และผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นนะครับส่วนด้านการาบักครับผลงานสามเกมล่าสุดชนะมารวดนะครับและเป็นทีมจากอาเซอร์ไบจานและตอนนี้อยู่จ่าฝูงของอาเซอร์ไบจานด้วยครับซึ่งไม่ธรรมดาแน่นอนแต่วันนี้ต้องมาเยือนลุงมองว่าเจ้าถิ่นอย่างสเปอร์เอาอยู่แน่นอนครับเพราะนั้นจับไปที่สเปอร์จะดูดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับเซตาบิโก้เจอกับแอตมาดริดครับในเวลาตีสองครับโดยผลงานของเซตาบิโก้ไม่ค่อยดีครับแพ้สามชนะสองเท่านั้นส่วนทางด้านแอตมาดริดครับผลงานยังดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองครับโดยนี้ครับทางด้านเซตาบิโก้ครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าของเขาเป็นพอกก้าอีเกลเซียสครับส่วนทางด้านแอตมาดริดครับจะมาในแผน สาม ห้า สอง ครับหน้าคู่ของเขาเป็นอังเกลกอเรอากับอเลสซานเดอร์ชอคลอสครับโดยในมุมมองส่วนตัวของลุงครับเซตาบิโก้เป็นทีมที่ยามเล่นในบ้านเนี่ยชนะมาโดยตลอดครับสามเกมที่ลงในสนามเนี่ยเรามองว่าเกมนี้รับมือกับแอตมาดริดผู้มาเยือนนะครับมาตรฐานถือว่าสูงกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซตาบิโก้ครับผู้มาเยือนเนี่ยเพิ่งจะไปสะดุดเสมอเจ้าราโยบาเยกาโนมา หนึ่งหนึ่ง ก็จริงนะครับแต่ด้วยความที่เป็นทีมใหญ่อาจจะมีหลุดเสมอบ้างแต่ฟอร์มโดยรวมยังใช้ได้ครับและเกมนี้ถึงแม้ว่าเซตาบิโก้จะแข็งในบ้านก็จริงแต่แอตมาดริดศักยภาพตัวผู้เล่นเหนือกว่าครับเพราะนั้นลุงมองว่าแอตมาดริดแมตช์นี้มีโอกาสเฉือนชนะขอวัดไปที่แอตมาดริดครับพี่น้องคู่ที่สามคู่สุดท้ายครับจะเป็นบอลโคปาอิตาเลียรอบสองนะครับนาโปลีเจอกับปาเลโมครับโดยปาเลโมนี่อยู่ซีรีบีส่วนทางด้านนาโปลีอยู่ลีกสูงสุดของอิตาลีซีเรียอานะครับโดยคู่นี้จะแข่งในเวลาตีสองครับทางด้านนาโปลีผลงานดีนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านปาเลโมครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยนี้ครับทางด้านนาโปลีจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าของเขาจะเป็นโจวานนี่ ซิเมโอเน่ครับและยังมีตัวรุกตรงกลางอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ที่เพิ่งย้ายมาจากแมนยูลงสนามในเกมนี้นะครับส่วนหน้าปาเลโมครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นมาเตโอบูโนรีครับโดยในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับนาโปลีปรับเอาสำรองลงเล่นเยอะครับแต่ศักยภาพยังดูดีกว่าปาเลโมครับเพราะว่าอยู่คนละลีกอยู่คนละดิวิชั่นกันด้วยนะครับและในมุมมองส่วนตัวของลุงนาโปลีในช่วงหลังมาตรฐานถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับและวันนี้เล่นในบ้านของนาโปลีเองลุงว่าปาเลโมไม่น่ารอดครับจัดไปที่นาโปลีดูดีกว่าครับพี่น้องก็จบลงไปแล้วกับสามคู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้ามาจอยเข้ามาร่วมสนุกกันได้บอลสดที่เขาว่าดียี่สิบกว่าไม้บวกจริงหรือเปล่ามาพิสูจน์ด้วยตัวคุณนะครับพี่น้อง